กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้นะคะอยู่กับ SS Coffee Plus นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ครับ
ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลใช้ยาหวานแทนนะคะ และที่สำคัญนะคะ มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้เลยนะฮะ1ซอง1กล่องนะครับมี15ซองด้วยกันนะครับกล่องละ350 บาทกับ SS Coffee Plus ครับแต่วันนี้ถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษจัดให้ครับวันนี้เลยซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยครับ0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับเห็นลีลาถึงกับอึ้งเลยรอบชุดว่ายน้ำเมื่อวานนี้นะฮะหลายคนก็สร้างตำนานหลายคนก็สร้างมีมหลักๆเด่นๆไว้หลายคนทั้งนางปาดนางซุกนางซ่อนของมิสแกรนด์ไทยแลนด์2023
ค่ะ
ครับเมื่อวานหลายคนตื่นตาตื่นใจกันเลยนะฮะในรอบชุดว่ายน้ำของรอบพีริมสาวงามโชว์ลีลาปล่อยกันเด็ดสุดๆเลยนะฮะอ้าวมาดูกันเดี๋ยวมีคลิปประกอบแล้วก็ให้แม่ดูวิเคราะห์ไปภาพรวมเนาะว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคุณแม่เริ่มต้น นี่
นี่ลูกสาว
ปึ๊บ
ท่านี้จะทำให้มันไหลเข้าไป
นครศรีธรรมราช
ใช่ท่านี้มันทำให้มันไหลเข้าไปเนี่ย
ผมได้หมดเลยเนาะ
ใช่ท่านี้เอ้ยหุ่นเขาดีด้วย
ชา
หุ่นเขาดีด้วย ท่านี้จะทำให้เยซูไหลเข้าไป จบแค่หน้านี้เลย
ครับ
ฉันบอกเลยเยซูมันไหลเพราะเข้ามันเข้าท็อปเนี่ยมันเข้ามันทำท่านี้แหละ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ อันนี้โอ้โห อันนี้ก็สวยเหลือเกินว่ะ ไม่ได้มองรอยสักเลยนะเนี่ยมองเนี่ยกูชอบมากเนี่ยโอ้เป็นนักเต้นไงเป็นนักเต้นลีลาศไงมีนาเนี่ย เป็นตัวท็อปวงการโฆษณา ถึงเขาตัวเล็กแต่หุ่นเขาสมส่วนตอนนั้นหน้าสวยจังเลยหน้าเหมือนดารานะ
ครับ
หัวเราะยังสวยอ่ะ ขนาดไม่ชวนคนแดกน้ำพริกยังสวยอะมึงคิดดูสิ เนี่ยพิมพ์จิพิมพ์ใจนี่ถ้าไปเวียดนามนะคนพวกเหงียนชอบเนี่ยนะเนี่ย
พิมพ์จิพิมพ์ใจ
พวกเหงียนจะชอบมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเวียดนามชอบ
จะเวียดก็ไม่เวียดก็ไม่เหียน
เขาเรียกพวกเหงียนเนี่ยเวียดนามชอบแบบเนี้ยเนี่ยคนเวียดนามชอบแบบพิมจิเนี่ย นี่ใครอ่ะ โอ้ยหุ่นดีจัง นี่ใครอ่ะ
จำจังหวัดไม่ได้นะคุณผู้ชมเอาไปดูภาพรวมเนาะ
นี่ก็สวยนะเนี่ยฉันบอกแล้วมันโลนไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วมันสวยไปหมด
ล้นใช่ไหมปีนี้
นี่แหละฉันชมชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำสวยสวยแล้วไฟเฟยสวยเนาะ
ครับ
แสงเสริงหน้านางงามไม่มันไม่เมืองนะนางงามหน้าสุดโอ้ย กูนึกถึงพันธุรัตน์ ตอนจับพระไพมณีไม่ได้ ไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ไข่คมหรือเปล่า
ไข่คม เนี่ยนี่ก็ไงอ่ะ อันนี้ได้รางวัลนี่ อันนี้ได้รางวัลนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยน่ากลัวเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่านางซุกนางซ่อน
มายังไงไม่รู้
มาปล่อยวันพีริมเพราะมันรู้วันพีริมคือวันวางมง
ครับ
พวกเนี้ยมันรู้เด็กมันรู้
เป็นไงล่ะอันนี้คือมาแค่บางส่วนที่เด่นๆและหลายคนพูดถึงนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มีรางวัลจาก Global Beauty ด้วยนะฮะที่มอบรางวัลกันนะฮะทางด้านของ GB Choice Award เนี่ยนะฮะก็ได้แก่กรุงเทพของเราไปนะครับต่อมาเป็น GB Best in Swimming Swimsuit นะฮะคือแพร่นะครับจังหวัดแพร่นะฮะแล้วก็มี GB Best in Evening Gown นะฮะ
Evening Gown หรือ
อำนาจเจริญนะครับ
Evening Gown ไม่ใช่
มันอ่านได้หมดออก
Evening Gown Evening Gown
โอ้โหกาวออกซะเต็มที่เลยกาวนะฮะ
เนี่ยมันคือตัวเต็งหมดเลยอ่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ทำไมนั้นมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะทำไมออยตัวเป็นยักษ์อย่างนั้นน่ะ
อาจจะตัวใหญ่กับเพื่อนๆหรือเปล่า
ไม่ออยทำไมตัว
แล้วก็ GB Best in National Costume นะฮะก็คือนครศรีธรรมราชนะฮะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
อันนี้ได้ไปนะครับ
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็มีรางวัลจาก Miss Grand นะฮะทางด้านของ Pageant Insider นะครับนี่บอก Grand Pageant Choice Award ได้แก่กรุงเทพเหมือนเดิมครับ
แล้วทำไมออยตัวใหญ่จัง
แล้วก็ Grand Spirit Award คือนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็
เห็นไหมล่ะ
Grand Fan Vote ก็คือนครพนมได้ไปครับ
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยแฟนโหวตได้นครพนมเนาะแสดงว่าแฟนโหวตเยอะ
นะคะ
สวยเนาะ
เฮ้ยทำไมออยตัวใหญ่จังวะ
ก็อาจจะเป็นคนที่ตัวสูงตัวใหญ่กว่าเพื่อนไง
มึงดูสิเท่ากับกรุงเทพบวกกับไอ้นั่นนะสองคนรวมเป็นออยคนเดียว
อายุคนเดียวจะแบบก็เป็นหุ่นของนางไหมอ่ะ
ทั้งที่ตัวจริงนางตัวเล็กนะ
ก็ใช่ไงก็แม่ไม่คิดว่าคนอื่นตัวเล็กกว่าเหรอ
ไม่คิด
แล้วแม่บอกในรูปคืออะไรรูปภาพมันก็คือหลักฐาน
ตัวใหญ่จังวะ
แต่ก็สวยไงไม่ว่า
ไม่มันพอมันตัวใหญ่มันจะดูประหลาดไงมึง มันไม่เข้ารกเข้าฝูงไง กรุงเทพเหมาะไปเวียดนาม เวียดนามชอบแบบนี้เหงียนชอบ
จั่วเลยเนาะ
เหงียนชอบนะคะฉันบอกแล้วยายนครศรีธรรมราชนะควีนภาคใต้ ไม่ใช่ภูเก็ตไม่ใช่ชุมพรควีนภาคใต้คือนคร
ภูเก็ตไม่ได้รางวัลเลยอะ
เดี๋ยวพี่คิมบอร์ดพี่คิมบอร์ด
บอกว่าโหวตว่าไปให้เป็นแฟนโหวตเหรอมันหมดไปแล้ว
พี่คิมบอกกูหมดไปหลายบาทแล้ว
<laughs> แฟนโหวตไปคือนครพนม
อีเต่ากูหมดไปหลายบาทแล้วอย่าไปบอกกูเลย
<laughs> รอรอบ final
คือ ควีนภาคใต้มันคือนครศรีธรรมราชไม่ใช่ชุมพรกับภูเก็ตนะคะเมื่อคืนพระชุม นครเขาเบียดขึ้นมาเลยด้วยท่าแบบว่า ท่าเขาเรียกว่าท่าอะไรวะอย่างนั้นเขาเรียกว่าท่าอะไรนะท่านอนเอน
อันไหนอะ
นครไง
อ๋อสะพานโค้ง
ท่าเกือบทำสะพานโค้ง
ครึ่งสะพาน
ท่าโค้งโค้งถ้าขึ้นไปก็โค้งโค้งโชว์
แนะนำหลายๆจังหวัดต้องทำโค้งโค้งถึงจะได้
มึงอะทำคนเดียวตรงอื่นเขาไม่ทำเรื่องเหี้ยๆอย่างนี้หรอก
เยซูยังครึ่งสะพานโค้งเลย
ไอ้เยซูเขาทำสะพานโค้งได้
ครึ่งแค่ครึ่งยังไม่ถึงก็สะพาน
ก็มันไม่เคยมีใครทำมาก่อนในประวัติศาสตร์แกนไง
ถ้านางทำสะพานโค้งแล้วตีลังกากลับหลังเนี่ยว่าลดเดี๋ยวนั้นเนี่ย
อ๋ออีสุมึงเตรียมมันเข้าโรงพยาบาล มึงเตรียมเข้าโรงพยาบาล
ไม่แต่พอนางโค้งปุ๊บนางก็
แล้วมีคนไปทำนะเป็นเบิ้ลแบบเบิ้ลโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมา
เนี่ยแล้วนางก็ฟื้อ เห็นไหมล่ะน่าจะ
เนี่ย
twerk ด้วยสัก3 ที
ไม่แล้วตอนที่ว่านางขึ้นมานางสวยไงถ้านางสวยขึ้นมาไง
มันต้อง twerk สัก3 ที อืม
มันกลับกลายเป็นว่าท่ามันสวยไง
อืม
ท่ามันสวยไง ท่ามันสวยไง
ผมมันส่งด้วยไหมผมเรื่องผม
ผมสีผมก็ไปเปลี่ยนใหม่อะถูกต้องแล้วสู่แต่งห่น้าทำผมเองนะคะเด็กคนนี้นะคะ
ใช ครับ
นะคะนางงามพร้อมใช้นะคะ
นางงามผมใช้
ใช้สูตรไปซื้อข้าว
<laughs> ข้าวแกงนางงาม
ครับไปซื้อน้ำพริก
เออ
นะคะนะคะ นี่แหละค่ะตัวปาดต้องระวังค่ะตัวปาดตัวเสียบ
ตัวซุกตัวซ่อน
ตัวฆ่าตัวเต็งเนี่ยแหละอย่างอีสุเนี่ยน่ากลัวสุดกูบอกเลย
พร้อมบุก
ใช่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะกูจะต้องอายเฮียอะไรอะ มึงก็แอปสวยกันไปสิกูไม่แอป กูขายฟาดเนี่ย นะคะพักกันสักครู่นึงก่อนเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ SS Coffee Part ค่ะ
ครับดูแลสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงเป็นกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่มีสารสกัดจากถั่วขาวแอลคาร์นิทีนโสม soy protein แล้วก็ไม่มีน้ำตาลใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันเบาหวานหรือจะกลัวอ้วนกลัวอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่อ้วนอย่างแน่นอนคุณผู้หญิงทานได้กาแฟนี้ทานแล้วหุ่นดีไม่อ้วนแน่นอนจ้ะวันนี้นะครับ1กล่องมี15ซองด้วยกันครับกล่องละ350 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจัดไปเลยจ้าซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ SS Coffee Plus ครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ